บางคนมาใหม่ๆก็อาจจะไม่ทราบว่าพระอาจารย์เอกลักษณ์ศึกษาวิชาการความรู้มาจากใครบ้าง นะถ้าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยก่อนที่จะไปเจอพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเถระเนี่ย สมัยเป็น ฆราวาสก็ดีเริ่มบวชพระใหม่ๆก็ดี สมัยนั้นจะชอบเรื่อง วิชาคาถาอาคมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทาย เราก็ทำให้มันพิเศษไป ว่าสิ่งเหล่านี้ยังมีจริงหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมนะเราก็เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านทำได้จริงๆเห็นกับตาก็มีนะโยมนะสิ่งที่ท่านทดสอบให้เห็นก็มีมากว่าจิตตาคมศาสตาคมเนี่ยมันมีจริงนะก็เลยแสวงหาความรู้นะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เริ่มอันดับที่หนึ่งก็คือเรียนจากพระคุณหลวงพ่อประเทืองอติกันโต วัดหนองย่างทอยหรือวัดด่านเจริญชัยท่านสร้างสองวัดนะ แล้วก็ท่านมีกิจยาคมที่มั่นคงจิตใจท่านมั่นคงนะ สมัยนั้นนี่ท่านจะสอนพระอาจารย์เรื่องของพระคาถาอาคมเรื่องของกสิณ นะวิชาที่ท่านมีก็ไปทางแคล้วคลาดปลอดภัย นะคงต่ออาวุธทั้งหลายเพราะว่าสมัยนั้นเป็นนักเรียนช่างก็มีความรู้สึกว่าเราต้องมีของป้องกันอันตรายแล้วก็ไปเรียนวิชากับท่านท่านก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆซะด้วยสมัยนั้น นะท่านฝึกกสิณได้นี่พอฝึกได้ปุ๊บท่านก็เอามานะ สมัยนั้นท่านจะสักที่กระหม่อมเนี่ย4 ตัว นะ คาถาก็ไม่มีอะไรมากนะท่านลงติติอุนิ ใครจะไปภาวนาก็ได้นะติติอุนิ นะสมัยนี้พระอาจารย์ก็ไม่ได้สักแต่ว่าลงกระหม่อมให้เวลาใครให้เขียนก็เขียนให้นะเพราะว่าคาถานี้ก็เป็น คาถาสำรวมนะในปฏิโมกข์นะเป็นหัวใจ นะ ก็เอามา เพื่อลงนะให้แก่พวกเรานะเขาเรียกหัวใจพระปฏิโมกข์ จะลงให้เป็นมงคลกับชีวิตนะให้ตามปรารถนาที่เราตั้งใจแต่ว่าท่านเสก นะคาถาเสกท่านก็จะมีแล้วก็จะเสกให้กับพวกเรา นะ ก็ทำให้เป็นมงคลปลอดภัยไปไหนก็ปลอดภัยท่านก็ทดสอบอะไรให้ดูหลายๆอย่าง นะต้องสมัยที่ท่านไปเรียนกับท่านนะท่านก็สั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชามา